เลยจ้า
ส้มโอยำ น้ำปลาร้า
นี่ ท่าข่อยท่าข่อยนะคะ
<laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวอุ้ยเดี๋ยวอุ้ยดาจะ จิมเด้อ อืม อืม
ใส่น้ำฮา
อืม
นะทางเหนืออูน้ำน้ำอะไรน้ำฮา
น้ำฮะ
นี่
โอ้ยเผ็ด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 
นี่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 แซ่บแซ่บตาสว่างเที่ยงเที่ยงมื้อเที่ยงมื้อเที่ยงตาสว่าง
อื ม นี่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 
นี่
อืม
อืม
อืม อืม
ใครอยากกินใครอยากกินนี่บ้านใครมีส้มโอนะ แต่ท่าข่อยนี่มีจุดเด่นเลยนะมี
ขอห้าแหมหน่อยหนึ่ง
หวานหวานอมเปรี้ยวเอาฮะเห็นหน่อยใส่ฮะเห็นหน่อยวิดาชอบมักฮา
อืม <laughs> นี่นี่
มัก นี่เจ้านี่เจ้าฮะใส่ฮาอุ้ยเป็นจ้อนกุ่น
ใส่ห้าแหม <laughs>
เป็นจ้อนกุ่น
โอ้ยเป็นจ้อนเป็นจ้อนนี่ตะแคงผู้ขอดู
ฮะ ขนาดนะ
ตะแคงผู้ขอเนี่ย เนี่ยดูนี่ดูนี่
นี่ วิดาอู้เหนือนะเจ้า
มาเจ้าคนลำปางเจ้าคนลำปาง
อันนี้เติมอีกหน่อยแหมน้อยแหมน้อยแหมน้อยเจ้า
เออ ปอปอปอก่อนปอก่อนจะให้กลิ่นปลาร้ากับน้ำ
อืม อ่ะเติมนี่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 
กับน้ำ
อื
โอ้สรุปแล้วเอาเติมปลาร้าต่อ
ม เติมไป โอ้ยขาดน้ำปลาขาดน้ำปลาเติมน้ำปลาตัวเจ้า
อืม อืมอืม
อาขาดขาดถั่วลิสงเจ้าถั่วดิน้เจ้า
โอ ดูดิดูดิดูดิ
โอ้โห
พอเพ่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 
ถั่วดินถั่วดิน อ๋อ ปาดจะลำขนาด
อืม
ลำขนาดนะเจ้า
ลำ ลำแตะแตะ นี่เด้อนี่เด้อ
ท่าข่อยนะเจ้า
ยำท่าข่อย
ส้มโอท่าข่อยนะเจ้าเป็นของดีเมืองพิจิตรนะเจ้า
หวานอมเปรี้ยว หวานอมเปรี้ยว นี่
ดูเสียงดูเสียง
<laughs>
ดูเสียงสองอุ้ยดูเสียงสองอุ้ย
พอเด้อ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  อืมอืมอืม
อุ
นี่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 
้ย
เนี่ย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 ลำแตะลำว่า อืมอืม
อื ม
อืม ปอจะสมัคร
เป็นจะได้เป็นจะได้
อืม
อยู่พิจิตรก็ต้องกินส้มท่าข่อยนะเจ้า
ลำ อืม อืม
ส้มท่าข่อยสวนอาดัมเมวานะ อุ้ยอุ้ยหกหก
อืม
สวนอาดัมเมวาปลอดภัย
นี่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 
ไร้ยาฆ่าแมลงกินแล้วสาวแบบอุ้ยเดียนะเจ้า
หกสิบปีแล้วเด้อ แข็งแรง
แข็งแรงนะเจ้าหกสิบแล้วนะเจ้า
อืม อืม
ไปขึ้นอะไรนะขึ้นทะเบียน
อืม อืม อืม
ทะเบียนไหน
หกสิบ
หกสิบทะเบียนคนเฒ่า
อืม จะเป็นคนเท่าเด้อ
นี่เดี๋ยวเจอกันใหม่นะเจ้าอุ้ยเดียกับอุ้ยนิวนะเจ้า
อืม